ทำงานคู่กับกล้อง ADAS ที่อยู่ด้านบนนะครับ เพราะว่าเวลาไฟสาดมาในระยะ 700 เมตรนะครับ ไปโดนที่กระจกบานหน้านะครับ ไฟสูงเราจะปรับต่ำลงให้อัตโนมัติหรือดับไปเลยนะครับ เวลารถผ่านไปมันก็จะติดขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ ไฟดวงที่ 2 ก็เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนะครับ bi-turbo นะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์ e-shifter 10 speed 2 นิ้วนะครับ มีบอกนะครับ อุณหภูมิความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องให้นะครับ น้ำมันในถังมีอยู่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์วัดเป็นดิจิตอล100%นะครับ หน้าจอคอนโซลกลางก็เป็น 12 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel James Gorn 007 นะครับ วันนี้อยู่กันที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์เช่นเคยนะครับผมก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมพามาดูเจ้า Everest Wildtrak ตัวนี้นะครับผมเทาแลมโบนะครับ ตัวนี้เทาแลมโบตัวนี้ไม่ได้เป็นการ wrap สติ๊กเกอร์ใดๆนะครับ เป็นการทำสีนะครับ ภายนอกเป็นสีเทาแลมโบเลยทีเดียว ลูกค้าใจป้ำมากนะครับ ซื้อปุ๊บสั่งทำสีเลยทีเดียว ตัวนี้เป็น ตัว Wildtrak นะครับ มาดูด้านหน้ากันเลยครับ ด้านหน้ามากระจังหน้านะครับ ทรง Raptor นะครับ ตัวอักษร Wildtrak เป็นอะคริลิกนะครับ ติดมาจาก โชว์รูมเราเลยนะครับ ผมสวยงามมากนะครับ ไม่ต้องกลัวหล่นนะครับ เหนียวมากนะครับ มีไฟนะครับ mini light นะครับ3ดวงตรงนี้นะครับ ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนสีเป็นสีขาว มีให้เลือกกัน2สีนะครับ สีขาวหรือสีส้มส่วนมากแล้วแต่ลูกค้าจะชอบเลยนะครับ มีกล้อง 360 องศาตรงนี้ให้ด้วยนะครับ พร้อมกับตัวฉีดทำความสะอาดกล้องเซ็นเซอร์ ตัวนี้มีด้วยกัน 6 จุด ด้านข้างนะครับ 1 จุดนะครับ ตรงกลางนี่นะครับกันชนหน้า 4 จุดนะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้อีก 1 จุด นะครับ 6 จุดนะครับ เพราะตัวนี้นะครับถอย จอดเองอัตโนมัติได้นะครับ ผมเข้าซองเองอัตโนมัติ ถอยเลียบฟุตบาทเองอัตโนมัตินะครับ ไฟหน้าเป็นไฟ Matrix LED มาพร้อมกับ Daylight ทรง C-Clamp ตัวนี้ไฟหน้าอัจฉริยะนะทำงานคู่กับกล้อง ADAS ที่อยู่ด้านบนนะครับ เพราะว่าเวลาไฟสาดมาในระยะ 700 เมตรนะครับ ไปโดนที่กระจกบานหน้านะครับ ไฟสูงเราจะปรับต่ำลงให้อัตโนมัติหรือดับไปเลยนะครับ เวลารถผ่านไปมันก็จะติดขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ ไฟดวงที่ 2 ก็คือ ตัวนี้เป็นไฟต่ำปกตินะครับ จะมีไฟเพิ่มมาอีกหนึ่งดวงคือลูกแก้วดวงเล็กๆนี้นะครับ ดวงที่ 3 ตัวนี้ใช้สำหรับเวลาเราหักมุมล้อเวลาเราเลี้ยวนะครับ ไฟมันจะสาดออกมาด้านข้างนะครับ เพิ่มทัศนวิสัยด้านข้างในยามค่ำคืนในกรณีที่เราเข้าป่านะครับ มีสิ่งกีดขวางมีขอนไม้มีก้อนหิน หรือมีเหวนะครับ ไฟนี้จะติดให้เพิ่มทัศนวิสัยด้านข้างได้อย่างชัดเจน ไฟตัดหมอกเป็น LED เช่นเดียวกันนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่มานะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ ตัวนี้ทำงานนะครับ เบรกเองอัตโนมัตินะครับชะลอความเร็วเองอัตโนมัติจนถึงระยะหยุดนิ่งเลยทีเดียวนะครับทำงานควบคู่กับ Electronic Brake Booster เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับในตัวห้องเครื่องว่า Electronic Brake Booster มันเป็นยังไงก็คือเบรกไฟฟ้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาโปร่งให้ดูห้องเครื่องครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนะครับ bi-turbo นะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์ e-shifter 10 speed เป็นบล็อกเดียวกับพวก Stormtrak Wildtrak Everest Wildtrak กระบะ Wildtrak Next Gen นะครับ ตัวนี้เป็นบล็อกเดียวกันหมดนะฮะ ห้องเครื่องนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ สังเกตดูว่า ตัวเครื่องยนต์นะครับ ที่ผมพูดไปทุกๆคลิปเลยว่าเครื่องยนต์จะอยู่ต่ำกว่า body นะครับ เพราะว่าเวลา service นะครับมันจะง่ายนะครับ ตรงนี้เป็นช่องว่างระหว่างกลางนะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยเราได้ทำการแบบดีไซน์ห้องเครื่องมา แยกกันออกมาเลยว่าตัวเครื่องยนต์กับตัวหม้อน้ำแยกห่างกันเลยเพื่อใช้ในการ service หรือ อีกเรียกกรณีหนึ่งในกรณีที่ว่ารถเกิดอุบัติเหตุชนจากด้านหน้านะครับ มันจะไม่ถึงตัวเครื่องยนต์นะฮะ ตัวกันโฟม ตัวโฟมตัวนี้นะครับกันความร้อนได้ดีมากนะครับกันกระจายความร้อนของตัวเครื่องยนต์เวลาเราขับขี่ในระยะทางไกลๆนะครับซับแรงสั่นสะเทือนเสียงเครื่องยนต์ได้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะไม่ไปเขาเรียกว่าความร้อนจะไม่วิ่งไปทั่วบริเวณห้องเครื่องทำให้แอร์เนี่ยครับเย็นเร็วมากนะครับ ตัวนี้เป็น bi-turbo เป็นเทอร์โบคู่นะครับทำงานในรอบต่ำแล้วก็รอบสูงนะครับ bi-turbo คือเทอร์โบ2ลูกทำงานรอบต่ำแล้วก็รอบสูงนะครับ เพิ่มความ smooth ในการขับขี่เวลาเรา kick down นะครับ มันจะต่อเนื่องนะครับ รอบต่ำไปรอบสูงนะครับ ไม่ต้องรอ boost ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ครับที่ผมบอกว่า Electronic Brake Booster ตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้านะครับ สามารถเบรกเองอัตโนมัตินะครับ ถอยเองอัตโนมัติเบรกเอง ไม่ต้องกลัวว่ามันจะชนนะครับทำงานควบคู่กับกล้อง ADAS แล้วก็ Adaptive Cruise Control ที่อยู่ด้านหน้าหม้อน้ำนะครับระบายความร้อนโดยพัดลมไฟฟ้านะครับ โดยควบคุมโดยตัวรีเลย์นะครับ ตัวนี้มันไม่ได้พ่วงติดอยู่กับเครื่องยนต์เหมือนสมัยก่อนนะครับ ที่มีมู่เล่สายพานแล้วก็หมุนกำลังของใบพัดตัวหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้แยกกันโดยสิ้นเชิงทำงานใครทำงานมันนะครับทำให้ เขาเรียกว่า ตัวเนี่ยตัวใบพัดนะครับ ใบพัดของพัดลมหม้อน้ำจะไม่ไปฉุด แรงของเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์ทำงานโดยเต็มประสิทธิภาพนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบระบบ AGM ตัวนี้นะครับเป็นระบบกึ่งน้ำกึ่งเจลนะครับ สามารถจ่ายไฟได้ลึกจ่ายไฟได้นิ่งมากนะครับ 80 แอมป์เลยทีเดียวนะครับ เวลามันจ่ายไฟนะครับเป็นอยู่ประมาณ 800 CCA เลยทีเดียวนะครับไดชาร์จนะครับ ตัวนี้ 250 แอมป์นะครับ เพราะว่าอะไรทำไมถึงใช้ไดชาร์จที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าระบบของ Ford เกือบทุกรุ่นนะครับ ระบบไฟฟ้าค่อนข้างเยอะระบบอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่เนี่ยเป็นไฟฟ้าเยอะมากนะครับ ต้องจ่ายไฟแบบดีๆ ไฟเยอะแล้วก็ไฟนิ่งนะครับแอร์จะอยู่ด้านนี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับตัวฝั่งเทอร์โบนะครับ ความร้อนจะไม่กระจายมาด้านนี้เยอะทำให้แอร์ของ Ford เนี่ยเย็นเร็วมากๆนะครับ ห้องเครื่องก็อยู่ประมาณนี้ มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ด้านข้าง นะครับ ตัว เขาเรียกว่า ซุ้มล้อตัวนี้นะครับ เป็นของวิกเตอร์นะครับกันชนหน้าก็เป็นของวิกเตอร์ตัวนี้วิกเตอร์รอบคันเลยนะครับ ชุดแต่งนะครับผม ล้อตัวนี้นะครับเป็นขอบ 20 นะครับ เป็นล้อของเวกเป็นล้อ Flowforming นะครับที่มีน้ำหนักเบานะครับ รัดด้วยยาง Open Country นะครับ ตัวนี้ 27555 โทษครับ 27550 R 20 นะครับ เบรกเป็นเบรกของ Brembo นะครับ 6 pot นะครับ จานขยายอยู่ที่ 405 มิลนะครับ ตัวนี้ช่วงล่างนะครับเป็นของ Profender ตัวนี้โหลดลงมา 2 นิ้วด้วยนะครับ เป็น Profender ปรับ 8 ระดับพร้อมกับซับแทงนะครับ เสริมด้วย ปีกนก เนี่ยครับ ปีกนกปรับองศาสีแดงๆที่อยู่ข้างในนะครับ มันจะแคบหน่อย เพราะว่าตัวนี้โหลดลงมา 2 นิ้วเลยนะครับ กันก็เรียกว่า กันการกินหน้ายางนะฮะ ปีกนก Profender เต็มระบบเลยครับช่วงล่างนะครับ บันไดข้างก็เป็นบันไดเดิม ของโรงงานนะครับ ตัวนี้เตี้ยมากเลยนะครับเขาเรียกว่าจัดทรง fitment อย่างดีหล่อมากๆนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับผมมาพร้อมกับกล้อง 360 องศาแล้วครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างที่พื้นตรงนี้ นี่ฮะ ในยามค่ำคืนเวลาลูกค้าแบบ ลงเปิดประตูลงมานะครับ มองไม่เห็นพื้นนะครับ ตัวนี้มีไฟส่องสว่างให้เรียบร้อยนะครับ ประตูเป็น keyless นะครับ หรือว่าจะกดรีโมทก็ได้นะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ พร้อมกับ Blind Spot Mode นะครับ เวลาแจ้งเตือนการเปลี่ยนเลนนะครับ ในกรณีที่มีรถสวนมาจากด้านข้าง นะครับ เซ็นเซอร์นะครับจะจับนะครับรถที่แซงขึ้นมาทำให้เรา เตือนขึ้นมานะครับ เราจะไม่เปลี่ยนเลนออกมาใน เวลากระทันหันนะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้ด้วยนะครับราว หลังคานะครับเป็นสีดำนะฮะ สวยงามมากครับ สีคือตัวนี้ ทำสีแบบ ทั้งคันนะครับ ภายนอกนี่สีเทาแลมโบสีแท้นะครับ ไม่มีการ wrap สติกเกอร์นะครับ มีสติกเกอร์ Wildtrak อ๋อขอโทษครับมีอะคริลิก Wildtrak นะครับ ให้มาด้วยช่วงหลังก็เป็นล้อขอบ 20 เหมือนกันนะครับ โช้คก็เป็นของ Profender นะครับ ด้านหลังนะครับเบรกมี Brembo มาเหมือนกันนะครับ พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับ ด้านหลังเป็น4 pot นะครับ เบรกมือไฟฟ้าจานขยายอยู่ที่ 370 มิล ช่วงล่างด้านหลังเป็น Wadlink นะครับ เป็นช่วงล่างที่ดีที่สุดในขณะนี้แล้วนะครับผม คือง่ายๆว่าด้านหน้า feel นั่งรู้สึกยังไง ด้านหลังก็รู้สึกอย่างนั้นนะครับ มันจะไม่กระดกกระเดกนะครับ เพิ่มความนุ่มนวลให้ ผู้นั่งที่อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านท้ายนะครับ สเกิร์ตท้ายก็เป็นของ Victor เช่นเดียวกันพร้อมกับท่อคู่นะครับ ตัวนี้ท่อเราทำมาเพื่อความสวยงามนะครับ ไม่ได้ใช้การได้นะครับ กล้องมองหลัง 360 องศา มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ประตูด้านหลังก็เปิดแบบไฟฟ้านะครับ จะมี kick sensor ให้ด้วยนะฮะ หรือจะแตะอย่างนี้ก็ได้นะครับ กดจากรีโมทก็ได้นะครับ ของเต็มหลังรถเลยนะครับ นี่ของลูกค้า ของเดิมที่ติดรถมาเก็บคืนหมดเลยนะครับ นี่ครับ kick sensor ปิดเองได้เลย ไฟท้ายเป็น LED เต็มระบบนะครับผม รอบคันอยู่ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เบาะด้านหลังนะครับ ปรับพับไฟฟ้านะครับ มีปุ่มไฟฟ้าด้านในพอดีผมไม่สามารถที่จะนั่นได้เพราะว่าของวางอยู่เต็มนะครับ กดปุ่มนะครับ เบาะมันก็จะพับให้อัตโนมัติเลยนะครับสองฝั่งเลยนะฮะนี่คือด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับตัว ปลั๊กเสียบนะครับสามตาให้แล้วก็มีตัวปรับพัดลมให้มีType A Type C นะครับ เวลาชาร์จนะครับ เบาะคู่หน้านะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ 8 ระดับนะฮะ เบาะดำนะครับเดิม เดินด้ายเหลืองนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของ Wildtrak เลยนะครับ จะมีโลโก้อยู่ที่เบาะนั่งเป็น Wildtrak นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะครับ ตัวนี้ สามารถเขาเรียกว่า ปรับหน่วงได้เวลาเราใช้ความเร็วสูงนะครับ มันจะเวลาขับเร็วนะครับ หน้ามันจะไม่ไวมันจะหน่วงให้ขึ้นตามความเร็วของตัวรถเลยนะครับ ขึ้นง่ายมากครับ ตัวนี้ไม่ต้องเหยียบบันไดก็ได้นะครับ เพราะมันเตี้ยนะฮะ หน้าจอเป็นหน้าจอนะครับ 12 นิ้วนะครับ มีบอกนะครับ อุณหภูมิความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องให้นะครับ น้ำมันในถังมีอยู่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นเกจวัดเป็นดิจิตอล 100% นะครับ หน้าจอคอนโซลกลางก็เป็น 12 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ Air เขาเรียกว่าปรับเป็นซ้ายขวาอิสระกันเลยนะครับ ฝั่งนู้นอยากได้อุณหภูมิเท่าไหร่ ฝั่งคนขับอยากได้อุณหภูมิเท่าไหร่แยกกันเลยไม่ต้องทะเลาะกันนะครับ มีโหมดขับขี่อยู่ในนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเดี๋ยว คลิปหลังๆผมจะ รีวิวให้ดูแบบเพียวๆเลยว่าการใช้หน้าจอคอนโซลกลางเป็นยังไงนะครับเกียร์เป็น e-shifter 10 speed นะครับตัวนี้ปรับ manual ได้นะครับมีปุ่มกดด้านข้างตรงนี้นะครับบวกลบได้ 10 speed นะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะฮะ มีระบบถอยจอดตัวนี้นะครับระบบถอยจอดตัวนี้นะครับเรา เข้าไปตั้งค่าที่หน้าจอนะครับว่าเป็นถอยจอดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มากดตัวนี้ค้างไว้นะครับในกรณีที่ เขาเรียกว่า ถอยนะครับ ห้ามปล่อยเลยนะครับกดแช่ไว้เลยนะครับจนกว่าเราจะถอยเสร็จนะครับแล้วค่อยปล่อยมือออกนะครับมี traction control นะครับมีโหมด off road ให้นะครับตัวนี้เป็น ปุ่มนะครับเวลาเราปรับการขับขี่นะครับ ขับ2ขับ4 H 4 low นะครับแล้วก็โหมดขับขี่ตัวนี้มีอยู่ด้วยกัน6โหมดนะฮะ ที่จริงผมจะเล่นหน้าจอให้ดูแต่ว่าน้ำมันในถังตอนนี้เหลือศูนย์ที่จริงมันต้องสตาร์ทเครื่องนะครับผมก็เลย ไม่อยากสตาร์ทนะครับเดี๋ยวไปดูรีวิวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับในการใช้ อุปกรณ์ภายในนะครับเดี๋ยวมาดูปรับโหมดกันนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นโหมดปกตินะครับผม นะครับโหมดปกติ ปรับไปอีกโหมดหนึ่ง จะเป็นโหมด eco นะครับโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ ปรับไปอีกโหมดนึงเป็นโหมดลากจูงนะครับ ไปอีกเป็นโหมดถนนลื่น ตัวนี้เป็นโหมดโค้นล่องนะครับทำงานพร้อมกับกล้องด้านหน้านะครับจะมีเลนให้เราเลยนะครับวิ่งไปตามร่องเลยไม่ต้องไป เขาเรียกว่าวิตกกังวลว่าจะ ไปชนอะไรเพราะว่ากล้องเราทัศนวิสัยชัดเจนอยู่แล้วนะครับ โหมดสุดท้ายเป็นโหมดทรายนะครับ6โหมดนะครับให้มาในการขับขี่ของเจ้า Everest Wildtrak ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มในราคา 1,899,000 บาท พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมี lane keeping ให้นะครับมี Adaptive Cruise Control สั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงบวกลบได้ที่พวงมาลัยตัวนี้เป็นโหมดต่างๆนะครับที่แสดงหน้าจอนะครับโหมดออฟโรดนะครับการเดินทางเราสามารถ record ได้ My View นะครับกล้องรอบคัน เยอะแยะเลยนะครับมี เสียงตั้งค่าซ่อมบำรุงแจ้งเตือนว่าเราต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเมื่อไหร่อะไรยังไง ครบครันเลยทีเดียว ไฟเป็นระบบออโต้แล้วนะครับ มีตัดหมอกหน้าตัดหมอกท้าย ตัวนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับเราตั้งไว้ที่โหมดออโต้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นปรับแสงบวกลบหน้าจอมาตรวัดนะครับ นี่ปรับแสงให้ ไม่สว่างมากนะครับหรือว่าเพิ่มความสว่างตัวนี้เป็นตัวเปิด ฝาโปร่งท้ายนะครับก็ประมาณนี้สำหรับภายในนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม ท็อปสุดนะครับในสายเขาเรียกว่า PPV ตัวนี้นะครับสำหรับ 7 ที่นั่งนะครับฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่อง YouTube Channel James Gorn 007 นะครับหรือโทรมาที่ 0655652629 วันนี้ลาไปก่อนกับเจ้า Everest Wildtrak กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยวันนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ